안녕하세요 วันนี้มาสอน TOPIK นะคะไม่ใช่ EBS TOPIK มันเป็น TOPIK ธรรมดา TOPIK เกาหลีนะคะ TOPIK 1 ก็คือระดับ 1 ถึง 2 นะคะ ถ้าเล่มนี้จบ แล้วก็สอน TOPIK 2 ต่อระดับ 3 ขึ้นไปนะคะ 1 ก็คือการฟังนะคะมีทั้งหมด 9 ประเภทนะคะค่ะประเภทที่ 1 ก็คือตอบด้วยคำว่า yes or no 네 หรือ 아니요 นะคะค่ะจะมีคำถามนะคะแล้วก็เราต้องตอบนะเลือกคำตอบคำว่า yes 네 หรือ no 아니요 นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะค่ะ 다음을 듣고 물음에 맞는 대답을 고르십시오. นะกรุณาเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะค่ะ 남자 นะคะคำว่า 남자 ผู้ชายนะคะค่ะผู้ชายถามนะคะ 이거 김치예요 นะคะผู้ชายถามเห็นไหมคะผู้ชายถามว่า 이거 김치예요 이거 แปลว่าอันนี้กิมจิหรือเปล่าเอโยเป็นไหมอันนี้เป็นกิมจิไหมคะอันนี้เป็นกิมจิไหมครับนะอันนี้คือกิมจิหรือเปล่านะคะงั้นผู้หญิงต้องตอบว่ายังไงดีต้องตอบว่าใช่ค่ะนี่คือกิมจิหรือไม่ใช่ค่ะนี่ไม่ใช่กิมจิใช่ไหมค่ะถ้าจะเป็นคำว่าใช่ก็คือเน่ใช่ไหมคะเน่ถ้าเป็นเน่ก็คือต้องตอบว่าใช่อันนี้คือกิมจิเน่กิมจิเอโยใช่ไหมเราดูคำตอบนะคะคำว่าเนก่อนเนก็คือข้อ1แล้วก็ข้อ4ใช่ไหมข้อ1เรามาดูข้อ1เนอันนี้กิมจิไหม이거 김치예요ต้องตอบว่า네 김치예요ใช่ไหมเดี๋ยวเราตอบว่ากิมจิก็짜요เค็ม짜요เค็มก็ไม่ถูกนะคะดูข้อ4네 김치예요ไม่ใช่ใช่ไหมบอกว่า김치가 없어요 없어요แปลว่าอะไรคะไม่มีใช่ค่ะไม่มีกิมจิมันไม่เหมาะใช่ไหมงั้นเราจะเลือก คำตอบ 아니요 นะถ้าเป็น 아니요 ไม่ใช่ก็ต้อง ประโยคตามมาก็คือ 아니요 김치가 아니에요 ใช่ไหม ดูข้อ2 아니요 김치가 아니에요 ถูกต้องนะคะคำตอบก็คือข้อ2ใช่ไหมอันนี้คือกิมจิไหม이거 김치예요 ตอบว่า 네 김치예요 หรือ 아니요 김치가 아니에요 นะคะค่ะ คำตอบก็คือข้อ2ข้อ3 아니요 김치가 맛있어요 맛있어요 แปลว่าอร่อย ถ้า รู้สึกเลือกคำตอบยากนะคะต้องดูตรงนี้ เอโย นะคะคำถาม นะคะเอโย งั้นต้องตอบก็เอโยด้วยค่ะใช่ไหม ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ประโยคไหนคำข้างหลังก็คือเอโยก็คือเนี่ยค่ะข้อ2ใช่ไหม ถามว่าเอโยก็ต้องตอบว่าเอโย นะคะ ต้องดูแบบนี้จะเลือกง่ายๆนะคะ เห็นไหมคะถ้าเป็นเน กิมจิเอโยก็ต้องตอบว่าเอโยด้วย 아니요 김치가 아니에요 ก็ต้องตอบว่าเอโยด้วยนะคะ เราดูคำศัพท์นะคะอีก็คืออะไรคะ อันนี้กิมจิเรารู้จักจ้าดะเข็มอานิดะไม่ใช่มาชิตะอร่อยออบตะไม่มีนะคะ ค่ะ ยากไหมคะ ยากหรือ 다음을 듣고 물음에 맞는 대답을 고르십시오 เลือกคำตอบ ที่ถูกต้องกรุณาฟังแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ค่ะ เดี๋ยวฟังก่อนนะคะ ตรงนี้ข้อตั้งแต่ข้อนี้ไม่มี ประโยคคำถาม มีแต่นะคำตอบ พี่ ถาม น้องก็ฟังแล้วก็เลือกคำตอบเลยนะคะค่ะ ถามว่า 헬스클럽 회원이에요? 헬스클럽 회원이에요? ถามก็คืออยู่ด้านล่างนี้นะคะ 헬스클럽 회원이에요 นะ 헬스클럽 แปลว่าอะไรคะ สถานที่ออกกำลังกาย Health Club ภาษาอังกฤษนะคะ Health Club ภาษาเกาหลีก็ตามภาษาอังกฤษ Health Club นะคะค่ะ 회원이에요 회원 อะไรคะแปลว่าอะไร 회원 สมาชิกนะคะสมาชิก 이에요 เป็นไหมเป็นสมาชิก Health Club หรือเปล่า นะคะเป็นสมาชิก Health Club หรือเปล่า นะคะ ก็ จำได้ไหมต้องดูตรงอันไหนคะ คำข้างหลัง ใช่ไหมคำถามข้างหลัง 이에요 นะคะ 이에요 งั้นต้องตอบว่า 이에요 หรือ เอโย ใช่ไหม ถ้าจะ เลือก คำว่า 네 ก็คือต้องคำข้างหลังตามมาก็คือ 네 헬스클럽 회원이에요 เราดูคำว่า 네 ก่อนก็คือข้อ2กับข้อ3ใช่ไหม네 헬스클럽 회원이에요 ไม่มีเลยใช่ไหมข้อ2ข้อ3ไม่มีนะคะไม่มีคำนี้ที่ว่า 헬스클럽 회원이에요 นะคะถ้าเป็นข้อ2 네 ใช่ค่ะ 회원이 가르쳐요. 회원 สมาชิก 가르쳐요 อะไรคะสอน สมาชิกสอนเอง ไม่ใช่ใช่ไหมคะข้อ3ใช่ สมาชิกเรียน 회원이 배워요. 배워요 แปลว่าเรียน สมาชิกเรียนเป็นสมาชิก Health Club ไหมใช่ค่ะ สมาชิกเรียน นะคะไม่เหมาะใช่ไหมคะงั้นเหลือข้อ1กับข้อ4ค่ะก็คือคำว่า 아니요 จำได้ไหมพี่ให้ดู คำข้างหลัง นะคะถาม 이에요 คืออันไหนคะ ข้อ4เลยใช่ไหม เอโย 이에요 เอโย ดูข้างๆข้อ4ก็คือคำตอบ ถูกหรือเปล่า ใช่ค่ะถูกค่ะข้อ4ก็คือคำตอบเห็นไหมคะ 헬스클럽 회원이에요 ถาม ก็คือตอบว่า 아니요 ถ้าเป็น 아니요 ไม่ใช่เป็นสมาชิก Health Club หรือเปล่า 아니요 ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เป็นสมาชิก ก็คือ 아니요 회원이 아니에요. 아니요 แปลว่าไม่ใช่ไม่เป็นสมาชิก คำตอบก็คือข้อ4ถ้าเป็นข้อ1ไม่ใช่ 아니요 회원이 없어요. 없어요 แปลว่าอะไรคะไม่มีสมาชิกเลย 없어요 ไม่มีถ้ามีก็คือ 있어요 นะคะมันไม่เหมาะใช่ไหมคะ สิ่งแรกต้องดูคำข้างหลัง นะคะคำถามข้างหลังถ้าเป็น 이에요 เราเลือก เอโย หรือ เยโย ใน นี้นะคะเข้าใจไหม คำศัพท์ เราดูคำศัพท์ก่อนนะคะค่ะ 회원 คืออะไรคะ 회원 คืออะไรคะ 회원 คือสมาชิก 회원 ก็คือสมาชิกนะคะ ค่ะเรามาดูคำศัพท์นะคะ 회원ก็คือสมาชิก 없다ก็คือไม่มี 가르치다ก็คือสอน 배우다ก็คือเรียน 아니다ก็คือไม่ใช่นะคะ 회원สมาชิก 없다ไม่มี 가르치다สอน 배우다เรียน 아니다ไม่ใช่นะคะค่ะต่อไป 다음을 듣고 물음에 맞는 대답을 고르십시오. เลือกคำตอบที่ถูกต้องกรุณาฟังก่อนแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะคำถาม 안경이에요 แปลว่าอะไรคะ 안경แปลว่าอะไร 안경แว่นตา 이에요 เป็นไหมเป็นแว่นตาไหมอันนี้คือแว่นตาหรือเปล่าเป็นแว่นตาไหมเป็นแว่นตาไหมคะนะคะค่ะ 안경이에요 이거 안경이에요 งั้นต้องตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมแล้วจำได้ไหมให้เลือกให้ดูคำตรงไหนคำข้างหลัง 이에요 ใช่ไหมถ้าเป็นใช่ก็ต้องตอบว่า 네 안경이에요 ถ้าไม่ใช่ก็คือ 아니요 안경이 아니에요 หมายความว่าคำตอบก็คือต้องมีคำว่า 에요 หรือ 예요 ตามมาใช่ไหมเราดูข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4อันไหนนะคะคำข้างหลังก็คือ 이에요 ก็คือข้อ1ค่ะเห็นไหมตอบว่า 네 안경이에요 ใช่ค่ะเป็นแว่นตาค่ะใช่ไหมข้อ2 아니요 ไม่ใช่ 안경을 팔아요 팔아요อะไรคะ팔아요คืออะไรขายอังยองไม่ใช่ขายแว่นตาข้อ3 아니요ไม่ใช่ 안경을 사요 사요คืออะไรคะซื้อแว่นตา4 네 안경이 없어요ใช่แว่นตาไม่มีแล้วไม่มีแว่นตานะคะค่ะคำศัพท์ดูคำศัพท์นะคะ 안경คือแว่นตานะคะ 이다เป็นนะคะ 이다เปลี่ยนเป็น 이에요 นะคะหรือ 예요 นะคะ 팔다ขาย 사다ซื้อ 없다ไม่มีค่ะต่อไปนะคะเรามาดูคำศัพท์ เกี่ยวกับคนเรียกยังไงตำแหน่งคนในครอบครัวนะคะค่ะข้าชกคืออะไรครอบครัวข้าชกคุณตานะคะฮาราบอจีคุณยายฮัลมอนีพ่ออาบอจีอมอนีคือแม่นำ편สามีอาเนภรรยาอาเดินลูกชายแต่ลูกสาว 남동생 남동생ก็คือน้องชายที่เป็นผู้ชายนะคะเป็นน้องแต่เป็นผู้ชายเขาเรียกว่า남동생 นำก็คือผู้ชายนะคะ여동생ก็คือเป็นน้องเป็นผู้หญิงน้องผู้หญิงน้องผู้หญิงเรียกว่า여동생นะคะ여동생นะคะโอปปะคำนี้ผู้หญิงเรียกผู้ชายนะผู้ชายที่อายุมากกว่าเรียกว่าโอปปะคำนี้อาจจะฟังบ่อยนะคะโอปปะคำว่าห้องนะคะห้องคำว่าห้องนะคะอันนี้ก็คือผู้ชายเรียกผู้ชายที่อายุมากกว่าเรียกว่าห้องนะคะค่ะ언니 언니คืออะไรผู้หญิงเรียกผู้หญิงนะคะผู้หญิงเรียกผู้หญิงที่อายุมากกว่าเรียกว่า언니 누나ผู้ชายเรียกผู้หญิงที่อายุมากกว่าเรียกว่า누나นะคะ친척ญาติ회사원ก็คือพนักงานนะคะ선생님คุณครู남학생แปลว่านักเรียนที่เป็นผู้ชาย여학생นักเรียนที่เป็นผู้หญิง의사คุณหมอ간호사นางพยาบาล약사ผู้จัดยาผู้ขายยา경찰관นะคะตำรวจนะคะ회원สมาชิกนะคะ가방 가방กระเป๋า가위กรรไกรนะคะ공책สมุดนะคะสมุด교과서 교재คู่มือนะคะคู่มือคู่มือนะคะ돈เงิน돈เงิน모자หมวก목걸이นะคะสร้อยคอ볼펜 볼펜ปากกานะคะ 그리고ต่อไปนะคะ 사전 พจนานุกรม 신발 รองเท้า 안경 แว่นตา ไอ้พาสปอร์ตนะคะ 여권 연필 ดินสอ 열쇠 กุญแจ 우산 ร่ม 우표 สแตมป์ 지우개 ยางลบ 택배 소포 พัสดุนะคะ พัสดุไปรษณีย์นะคะค่ะ 택배 หรือ 소포 텔레비전 ทีวี 통장 สมุดบันทึกธนาคารนะคะ 편지 จดหมาย 필통 นะคะถังเก็บเครื่องเขียนเรียกว่า 필통 화장품 เครื่องสำอางนะคะ 휴대전화 มือถือ โทรศัพท์มือถือนะคะค่ะต่อไปพวกอาหาร 간식 ของหวาน 김밥 ปกตินี้กิมปับคนไทยเรียกว่าซูชิญี่ปุ่นใช่ไหมแต่เกาหลีก็เรียกว่าคิมปับนะคะนี่กิมจิกิมจิรู้จักหมดเลยใช่ไหมต๊อกบกกีต๊อกบกกีรู้จักไหมคะอร่อยมากแต่คนไทยไม่ชอบนะคะเขาบอกว่าเหนียวเหนียวไม่อร่อย <laughs> นะคะต๊อกบกกี 반찬 กับข้าวนะคะผับข้าวนะคะ 볶음밥 ข้าวผัด 불고기 อร่อยมาก 불고기 แปลไม่ได้มีแต่เกาหลีเลยเป็นคำเฉพาะนะคะ 비빔밥ก็เหมือนกันอร่อยมากลองกินนะคะปังขนมปังซัมเกทังก็เป็นอาหารเกาหลีฮันชิก็คือแปลว่าอาหารเกาหลีนะคะค่ะชอบกินอาหารเกาหลีไหมหรือว่า한식 좋아하세요นะคะ좋아해요 뭐 좋아하세요 어떤 음식 좋아하세요ชอบกินอะไรอะไรบ้าง 네, 전 불고기를 좋아해요. ชอบกิน불고기. 비빔밥을 좋아해요. 삼계탕을 좋아해요. นะคะ.